สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิลัยให้โชคครับ ครับมื้อนี้ตอนเที่ยงๆของวันที่ 12 กันยายน 2565 นะครับ ทางช่องเฮาครับได้รับไลน์จากอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบนะครับ ได้รับไลน์แบบด่วนเลยนะครับ และกะทางช่องเฮาครับมื้อนี้สิมาพูดคุยครับ เพราะว่าท่านอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบได้ส่งตัวเลขแนวทางครับชุดสรุปบนมาให้นะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับ แนวทางตัวเลขของอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบครับ FC ก็คือสิรู้ดีแล้วนะครับ ว่าอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบเป็นไผมาแต่ใสนะครับ เอาครับ FC เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง หาคลิปเด็ดๆ ฝากพี่ตอนน้องนะครับ และก็สิ่งสำคัญนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ FC สิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องเฮาครับ เนื่องจากทางช่องครับไปติดตามแนวทางหลายสำนักนะครับ เพื่อมีสำนักโดนอกโดนใจพี่น้อง และก็เฮาสิบ่พลาดข่าวสารครับจากทางช่องนะครับ ครับคลิปที่แล้ว FC ก็คือสิได้เบิ่งได้ชมไปแล้วนะครับ ชุดสรุปล่างสรุปไปแล้วนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ทางแอดกะสิโซ่ตัวเลขฝากตอน FC คือเก่าเพื่อผู้เขามาใหม่ว่าท่านได้เบิ่งได้ชมนะครับ ครับ ครับชุดสรุปล่างนะครับท่านพระอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบครับวิ่งไปที่ 3 เม็ดเดียวนะครับ อันนี้ย้ำนั่นคือคลิปก่อนนะครับ แนวทางสุดสรุปล่างครับวิ่ง 3 เม็ดเดียว แล้วแนวทางตัวเลขของท่านพระอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบครับ เน้นไปที่ 36 38 2 คู่แขนๆนะครับ นี่เป็นสุดสรุปล่างเด้อครับย้ำว่าเป็นคลิปสรุปล่าง แต่ทางช่องเฮาก็ได้เสนอไปแล้วนะครับ แต่มือนี้เอามาฝากตอน FC เพื่อผู้เขามาชมใหม่นะครับ เพราะว่ามือนี้ทางเฮาได้รับไล่ได้รับโทรศัพท์จากท่านพระอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบด่วน เพิ่นได้ส่งชุดสรุปบนมาให้นะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กันยาที่จะถึงนี้นะครับ ครับนี่ครับ FC ครับแนวทางตัวเลขครับ นี่เป็นคลิปที่ก่อนเด้อครับ นี่เป็นชุดสรุปล่างนะครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับ พิจารณาครับ ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 65 ครับ เป็นชุดสรุปล่างแต่ว่าทางช่องเฮาได้เสนอคลิปไปแล้ว เมื่อคลิปก่อนนะครับ วิ่งล่าง 3 เม็ดเดียว แล้วก็ฟันเน้นไปที่ 2 คู่แขนๆเลยนะครับ มี 36 38ย้ำมาเป็นล่างเด้อครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ อาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบครับงวดวันที่ 16 กันยายน 65 ชุดสรุปล่างนะครับ วิ่ง 3 เม็ดเดียวครับ เน้นไปที่ 36 38ย้ำว่าเป็นล่างเด้อครับอันนี้เป็นคลิปแรกคลิปก่อนที่ปล่อยไปแล้วสุดสรุปล่างเด้อครับ แล้วเมื่อนี้นะครับท่านพระอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบได้ส่งตัวเลขแนวทางครับชุดสรุปบนมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นครับก็เตรียมสมุดปากกาเด้อครับเฮามาเบิ่งชุดสรุปบนต่อไปนี่เป็นชุดสรุปล่างนะครับย้ำว่าเป็นชุดสรุปล่างวิ่ง3ครับท่านพระอาจารย์มาให้2คู่ครับเน้นมาให้2คู่36 38นะครับ แล้วก็ล่อนะครับ ตอนนี้พูดคุยกับพี่น้อง FC ทางช่องไปเสียก่อนนะครับ เดี๋ยวทางแอดซิโซตัวเลขชุดสรุปบน ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับอาจารย์ก็ให้มาเป็นเพียงแนวทาง ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ FC ก่อนสิลงทุนก็ใส่ความพิจารณาเบิ่งเอานะครับก็น่าติดตามนะครับ เพราะว่าแนวทางของตัวเลขอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบ FC ก็คือสิรู้กันดีว่าเพิ่นเป็นไผนะครับเอาครับเตรียมเด้อครับสมุดปากกาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับ เดี๋ยวทางแอดสีโซ่สุดสรุปบนครับว่ามือนี้ครับท่านพระอาจารย์สิมีแนวทางสุดสรุปบนมาฝากตอนเฮาครับสิมีตัวใดแน่นะครับเอาครับผมสิอ่านซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสิโซ่ตัวเลขนะครับ FC ครับ ดับบน 9016 เด้อครับ ดับบนนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆครับ FC ก็คือบ่มีเก้าบ่มีศูนย์บ่มีหนึ่งบ่มีหกครับ ดับบน 9016 ครับ ก็คือบอกง่ายๆให้ FC เข้าใจง่ายๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่เฮาทางช่องเข้าใจง่ายๆ คือบ่มีเก้าบ่มีศูนย์บ่มีหนึ่งบ่มีหกนะครับ แล้วก็แนวทางตัวเลขครับ ท่านพระอาจารย์ฟันเน้นมาเลยนะครับ เม็ดเดียวแขนๆเด้อครับ เม็ดเดียวแขนๆอีหลีครับ FC ชุด 3 ตัวบนนะครับ 385 385เด้อครับนะเดี๋ยวผมสิโซ่ตัวเลขนี่ผมสิอ่านต้นตัวเลขให้ FC ทั้งช่องได้รับชมกันก่อนนะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวนี้บ่พ้นครับ นั่นก็คือ 85 และพระอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบกลับมาให้พร้อมนะครับ 8558ก็สรุปแล้วก็คือเป็นเม็ดเดียวแขนแขนเน้นเลยนะครับโค้งสุดท้ายท้ายสุด มือนี้ก็เป็นวันที่ 12 ครับ กันยายน 2565 แล้วนะครับ เน้นมาให้คู่เดียวแขนๆอ่ะ หวังว่าคุณพ่อคุณแม่ FC ทั้งสองนะครับ คือสิจดทันนะครับเด้อ ดับบนครับบ่มีเก้าบ่มีศูนย์บ่มีหนึ่งบ่มีหกนะครับสี่ตัวเลย ท่านพระอาจารย์ ครับ เน้นมาให้9016 ดับบนคือบ่ติด9016นะครับ สรุปบนนะครับ คู่เดียวแขนแขนนะครับ385สองตัวก็ขึ้นนี้บ่พ้น8558 เม็ดเดียวเลยนะครับงวดนี้งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับอ่ะเตรียมแคปหน้าจอครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทั้งช่องเฮาครับ เป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดเด้อครับ เพราะว่า ท่านพระอาจารย์ส่งไลน์มาโดยด่วนเลยนะครับ แล้วก็ทางช่องกับฟ้าวมา กับ ลงคลิปให้ FC ทั้งช่องรอคอยกันมาหลายนะครับ นี่เด้อครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะชัดเจนเนาะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับ อาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบครับ ดับบนครับ9016นี่คือบ่ติดนะครับ ครับเพราะว่าเป็นแนวทางที่คนรอคอยกันแล้วก็คลิปก่อนๆนั่นนะครับเฮาปล่อยไปแล้วสูตรร้อยมาลัย ของอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบแล้วก็ ขันน้ำมนต์ก็ปล่อยไปแล้ว สุดสรุปล่างกับ เอาให้ FC ทางช่องเบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่นะครับ นี่เป็นชุดสรุปบนเด้อครับ หางเดียวแขนแขน385สองตัวก็คือ8558เม็ดเดียวครับแขนแขนเลย แคปหน้าจอไว้ครับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นครับ จดเลยครับชุด 3 ตัว 385 แล้วก็8558 แค่นั้นนะครับ เม็ดเดียวแขนๆเลยนะครับสำหรับงวด ประจำวันที่ 16 กันยายนเด้อครับย้ำว่า ประจำวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับ ดับบน 9016 คือบ่มีเลย ท่านพระอาจารย์สายฟ้าแลบเฮา เน้นไปเม็ดเดียวครับชุด 3 ตัวบน 385 2 ตัวนั่นก็คือ 8558 แค่นั้นนะครับ เม็ดเดียวแขนๆพิจารณาครับเป็นแนวทาง หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลพ่อท่านนะครับ มือนี้เป็นวันที่ 12 อยู่นะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับอาจารย์วัดป่าสายฟ้าแลบครับ FC ก็คือสิรู้ดีว่าท่านเป็นไผเนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อครับตัวเลขแนวทางครับทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทาง ท่านพระอาจารย์ให้มากกับเป็นเพียงแนวทางการลงทุนกับพิจารณาเอานะครับ เอาครับสุดท้ายนี้ครับขอกราบขอบคุณ FC นะครับที่คอมเมนต์มาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ก็ได้ตอบบ่ได้ตอบแน่นะครับแต่อ่านทุกคอมเมนต์เด้อครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ เอาครับสุดท้ายนี้ ขอให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งครับร่ำๆรวยๆ ในวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ ให้โชคให้หมานถูกหวยรวยเบอร์สู้ขู่สู้คน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ